สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง หลังฝนรินครับ ฝนบ่ตกดอกครับพี่น้อง ฝนรินอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ปกๆ แปกๆ ปกๆ แปกๆ มา พอให้เฮาตั้งท่าว่าสิเฮ็ดเวียกจั่งซี้ ปกๆ แปกๆ ปกๆ แปกๆ มาให้เฮาเข้าฮ่มแล้วก็หยุดนะ พู้น ไอ้โดอยู่เฮือนพู้นครับ ไปหยอกหมู่อยู่เฮือนพู้น พู้น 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 โต๊ะสนุกพู้นครับ พู้น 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 ไอ้โด พู้น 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 ยืนอยู่พู้น ตัวดำๆ พู้น หม่องผ้าสแลนนะ อยู่กับหมู่พู้น บ่มาหาน้องเลยโดเอ้ย ติดหมู่ติดพวก หลงน้องหลงนุ่ง น้ากำลังตัดหญ้าอยู่ ตัดหญ้าให้งัวครับ หญ้างัวหญ้าควายนี่ล่ะ ตัดในคันแท ตัดในทางคูอันนี้ ส่วนไอ้ต้าวดุกดิกมาถ่าไอ้โดแล้ว ไอ้โดก็บ่มาจักเทื่อ <coughs> มื้อคืนก็รินเบิดคืนพี่น้อง ตอนสิออกไปลาดตระเวนก็รินปกๆ เป๊กๆ ปกๆ เป๊กๆ ก็ไปไสก็บ่ได้ หลับพี่น้องมื้อวาน บัดมื้อเช้าตื่นขึ้นมาอีก สิเอาดุกดิกออกมาอีก รินลงมาอีก ปกๆ เป๊กๆ อีก โอ้ย ก็เลยได้เพิ่งออกมานี่แหละครับ 6 โมง ปกติสิออกมาประมาณตี 5 ครึ่งครับ <coughs> ตี 5 ครึ่งสิพาเพิ่นออกมา แต่มื้อเช้าตี 5 ครึ่งฝนลงเม็ดปอกๆ แป๊กๆ ก็เลยได้ออกมา 6 โมงมื้อนี้ เนี่ย ไอ้เต้า ไอ้เต้าจ่อยแล้ว เนื่องจากว่า <laughs> อาหารที่กินเข้าไปมันระบายออกมาหมดแล้ว มันก็เลยผอมแล้ว <coughs> เบิ่ง จ่อยบ่ หุ่นดีบ่ พี่น้องว่าหุ่นดีบ่ อย่าว่าหนูอ้วนนะ หนูไม่ได้อ้วนนะ หนูแค่กินเยอะเฉยๆ พุงมันก็เลยออก มื้อนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งมื้อครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นวันเข้าพรรษาครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เด้อพี่น้อง <coughs> เป็นวันพระใหญ่ครับ เป็นวันเข้าพรรษาครับพี่น้อง มื้อนี้กะแม่ก็สิไปซื้อต้นเทียนครับ เพื่อที่สิมาถวายวัดเนาะ ต้นเทียนพรรษาเพื่อถวายวัด ก็สิให้แม่ไปมื้อนี้ล่ะครับ แห่เทียนพรรษาครับ มื้อนี้เข้าพรรษา ทำจิตใจให้เบิกบาน ทำจิตใจให้สงบ คิดดี ทำดี พูดดี วันนี้เป็นศรีแก่มงคลแก่ชีวิตและครอบครัวครับ วันพระใหญ่ วันเข้าพรรษา ระยะเวลา 3 เดือนครับ เข้าพรรษา กะสิเข้าสู่ฤดูฝนเนาะ พระเพิ่นก็จำพรรษาเนื่องจากว่าเป็นฤดูฝนครับ งดธุดงค์ <coughs> กะสิมีวัด เพื่อที่สิจำพรรษา พระแต่ละองค์ พระแต่ละรูป เพิ่นก็สิมีวัดประจำเพิ่นเนาะครับเนาะ ไว้จำพรรษาในช่วงฤดูฝน 3 เดือนนี้ จนกว่าจะฮอดออกพรรษาครับ จั่งสิจาริกธุดงค์ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็วัดบ้านหนองคู มื้อวานก็พระอาจารย์บุญหนุนครับ ได้ไปรับตราตั้ง เพื่อที่สิแต่งตั้งตำแหน่งของพระอาจารย์ครับ อยู่ที่ในเมืองครับ เด็ดแม่ก็ไป ชาวบ้านก็ไปหลายครับ มื้อวานนี้ ไปร่วม เนี่ย เห็นหยังกะคาบ เห็นหยังกะคาบ มานี่ มานี่เลย เสียง ถ้าเฮาตัดหญ้า เฮาใส่ใบกลมวงเดือนนี่ มันตัดง่ายครับพี่น้อง แต่ใบแบบนี้มันตัดเข้าบ่ได้ เข้ามันแตก ตัดเข้าแล้วต้นเข้ามันสิแตกครับพี่น้อง <coughs> ใบตัดเข้ามันก็สิเป็นใบยาว แต่ใบที่บ่าวโทนใส่น่ะมันยาวโพดบาดนี้ มันเหวี่ยง แล้วก็คือใบยาวมันก็สิบ่เหมาะกับเครื่องสองจังหวะ เพราะว่าเครื่องสองจังหวะมันแฮง มันโดด มันเด้ง เอ้า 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 สิไปซอยปู่เก็บหญ้าติ ฮะ มานี่ ไอ้เต้าดุกดิก ไอ้ขี้ดื้อ ไอ้โด้ไปไหน ไอ้โด้ไม่มาเลย ปูนปู่สิไปกวาดหญ้า <laughs> ปู่สิไปกวาดใบเข้าพี่น้อง มื้อวานกวาดบ่แล้ว <laughs> นี่ล่ะ หกรถ หกรถเพิ่นว่า เอาหกรถเพิ่นว่า <coughs> เห็นไม้กันสั่นอาจารย์แอลแล้วพี่น้อง ป๊าด คืออยากได้แท้ ก็เลยถามราคาเพิ่น จักบาทนี่ 5,000 กว่าบาทเพิ่นว่า เออ เอาไว้ก่อน ก็เลยว่า <laughs> ซื้อโทรศัพท์ได้เครื่องหนึ่ง ไม้กันสั่น โอ้ย ไฮโซเลิศหรูขนาดเลย เบิ่ง บ่าวโทนตัดแต่มื้อวาน ปูยังเก็บบ่แล้วเลยพี่น้อง เป็นจั่งใด นี่ละ บอกแล้ว จวดคักมื้อวานนี่ มื้อแรกนั่นน้ำมันสองถัง สองถังก็คือประมาณลิตรหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง ลิตรกว่า ตัดได้สี่รถ มื้อที่สองน้ำมันถังเดียวครับ 600 มิล ตัดได้หกรถพี่น้อง จวดขนาดมื้อวานนี้ เพราะว่าเฮาฮู้จังหวะ ฮู้วิธีการของมันแล้ว ฮู้วิธีการของเครื่อง มันก็สามารถที่สิปรับให้มันเร็วขึ้นได้นะครับ แล่นเครื่องจั่งใด แล่นใบมีดจั่งใด มันจั่งสิไปได้ ไปเร็ว แล้วก็ได้งานหลาย เมื่อยน้อยลง เฮาก็ปรับไปเรื่อย เพราะว่าเฮาเริ่มคุ้นชินกับเครื่องแล้ว เฮาเริ่มฮู้วิธีการแล้วเนาะครับเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ให้การสนับสนุน ทั้งยอดวิว คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ หรือว่าการดูโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มีให้กับบ่าวโทน มีให้กับทีมงานหลังบ้าน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่สนับสนุนตั้งแต่เปิดช่องจนฮอดมื้อนี้ ถือว่าเป็นกำลังใจชั้นยอดของทีมงานยูทูบเบอร์หลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ขอบคุณที่ให้ความฮักแพงแก่น้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัว ได้รับอานิสงส์มาถึงคนรอบข้างเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับ ถ้าเกิดว่าหาเฟซบุ๊กบ่เจอเนาะครับเนาะ เป็นพระใหม่ครับ พระย้อนยุคของหลวงปู่หมุนครับ ราคาวัดครับ 100 200 300 400 บวกค่าจัดส่ง 50 บาทครับพี่น้อง ทักมาสอบถาม โทรมาสอบถามได้ครับ 0837920538 ครับ 0837920538 ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ